ชิ้น ไหนลองดูชิ้นต่อมาสิ มีอ่ะแตงโมกี่ชิ้น หนึ่ง
เชียงใหม่
สอ ง แตงโมสองชิ้นสองชิ้นภาษาจีนอ่านว่า เออ อ่ะไหนออกเสียงสิเออ สอง เก่งมากจนได้ไหนดูซิมีคัพเค้กกี่ก้อน หนึ่ง สอง สาม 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 อ่ะ อ่ะไหนน้องอ่านพร้อมกันนะสามสาม
สามสาม
โอ้เก่งมากไหนเรามาดูกันซิเรามานับกันว่าเรามีแฮมเบอร์เกอร์กี่ชิ้นนะ อี
สี่
เออ
สาม
สาม 四 四คือสี่เพราะมีหนึ่งสองสาม สี่มีทั้งหมดสี่ชิ้นอ่านว่าซื่อ สี่ซื่อ
สี่
โอเคเก่งมากเลยค่ะอ่าต่อมาเป็นรูปผลไม้อะไรนะ
เต็มต้ม
เป็นส้ม
ถึงส้ม
เก่งมากจนตั้งทั้งคู่เลยไหนเรามาดูสิว่าส้มมีทั้งหมดกี่ผลกันนะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
ห้า
ห้า ห้าภาษาจีนอ่านว่าอู อู
หก
ห้า
ห้า
อ่านไหนนะเป็นภาษาจีนสิอี
อี
เออ
เออ
สาม
สาม
四
ตือ
อู
ลี
อู มีแค่อูเพราะเขามีแค่ห้าผลต่อมา โดนัทน้องๆชอบกินไหมคะ
ช่วงนี้เราไปเดินมาจากที่โลตัส
โอ้ใช่โดนัทเขามีขายที่โลตัสอ่าไหนดูซิ
นี่ทำไมรู้แบบนี้
ใช่อ่ะเรามานับกันซิโดนัทมีกี่ชิ้นนะ อี
อี
เอ
น่าจะกดได้แล้ว
อ สาม 四 五六 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อนับเป็นภาษาไทยแล้วน้องตอบนะ
เอ้ย
หนึ่ง
หาคุณครู
สองสาม
คุณครู
สี่ ห้า หกหกชิ้นอ่ะภาษาจีนอ่านว่าลิ่ว อ่ะลิ่ว
นิ้ว
ลิ่วมีทั้งหมดหกชิ้นลิ่วหก
นิ้วหก
เก่งมากลิ่วหก
นิ้วหก
อุ้ยเก่งมากทั้งคู่เลยไหนเรามาดูซิแอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลนะ อีอ่ะเดี๋ยวนับเป็นภาษาไทยก่อนโอเคไหมคะหนึ่ง
สอ
สองสามสี่
ง
ห้า
หก
หกเจ
เจ็ด็
ดโอ้
แปด
มีแค่เจ็ดค่ะ อ่ะเจ็ดภาษาจีนคือ ชี้ ชี้ เจ็ด อันไหนนับกันชี้
七
เจ็ด
เจ็ด
โอเคเก่งมากค่ะต่อมาต่อมาไข่ดาวเราจะนับกันว่าไข่ดาวมีทั้งหมดกี่ฟองโอเคไหมคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปดอ่ะมีทั้งหมดแปดฟองแปดฟองภาษาจีนเลขแปดคือปาแปด
แปด ปาแปด
ปาแปด
ปา
ปา
แปด
ปา
แปด
อ่ะเอาภาษาจีนด้วยปา
ปา
แปด
ปาเป็ด
ดูเจอป้าไหนภาษาอังกฤษรู้ไหมคืออะไร เอ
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 เก่งมากต่อมา ดูซิแม่มีกี่อันหนึ่ง
สอง
สองสาม
สา ม สี่
ห้า
ห้า หก
หกเจ็ด
แปด
แปดเก้าอ้าวมีทั้งหมดเก้าเก้าภาษาจีนว่าจิว
สิบ สี่
จิว
สี่
เก้า
สี่ห้าแล้ว
ไหน ใช่ไหมอ่ะต่อมาสุดท้ายสุดท้ายรูปนาฬิกาดูสิเขามีนาฬิกากี่เรือนกันนะ หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ ห้า หกเจ
ห
็
ก
ดแปดเก้า
เก้า
สิบโอ้ มีทั้งหมดสิบเรือนสิบภาษาจีนคืออะไรนะ ฉือ
十
ฉือ
十
สิบ
ten
ฉือ
十
สิบ
six。
เจิน。